แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ สวัสดีแม่อบังโอนสระเสรยังกรุบกรุบเนี่ยจ้ะก็ ดูอากาศพี่น้องเมื่อวานยังสี่สิบองศานะคะวันก่อน หนาวลมปุ๊บเออหนาวเย็นลงปุ๊บปั๊บนะคะสิบแปด สิบเก้าองศานะคะเมื่อเช้านะคะที่ที่บ้านแม่สุรินทร์นะ นี่แหละค่ะคือสาเหตุของการเลี้ยงเป็ดไข่ เป็ดมีปัญหามากกว่าไก่นะคะ ไปไก่ที่เลี้ยงไว้อะไม่มีตุยนะคะไม่มีตุยแบบว่ามีโรคอะไรเงี้ยนอกจากว่า เออเปอร์เซ็นต์น้อยค่ะเปอร์เซ็นต์น้อยเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงทิ้งไว้นะคะ จะตุยเหมือนว่าตัวเล็กๆโดนเพื่อนเหยียบ แต่เป็ดปัญหาเยอะมาก นี่นะคะขนาดนี่อะแม่ขูด ก่อนขูดแล้วนะคะพี่น้องพยายามขูด ถ้าพื้นเราไม่ได้เป็นปูนนะพี่น้องพยายาม มันจะเป็นอ่า ขี้เป็ดนะคะ ก็เหยียบทับถมทับถมเวลาได้ได้เวลาก็ควรขูดออกนะคะ ลดปัญหาเกิดแก๊สนะคะ เกิดแก๊สในเล้าเป็ดของเรานะคะ ก็มีผลทำให้เป็ด ไม่สบายด้วยนะคะได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะแม่ไม่มีไมค์ติดปกเสื้อเด้อ นะคะนี่เมื่อวันก็ขูดไปแล้วนะขูดยังไม่หมด ก็ค่อยทำไปนะคะ ต้องทำเรื่อยๆด้วยนะคะพวกขูด มูลเป็ดเอาไปใส่ต้นไม้ไปใส่นาใครทำนาทำนาข้าวนาอะไรนะคะ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวนะคะปุ๋ยธรรมชาติเนี่ยดีมากเลยนะคะ ปลูกผักปลูกต้นไม้อะไร มีประโยชน์อยู่นะคะ นี่ค่ะทยอยทยอยขูดมูลเป็ดออกนะคะขี้เป็ด พูดภาษาชาวบ้านเนาะขี้เป็ดง่ายๆนะคะ อย่าปล่อยให้หมักหมมนานนะคะพี่น้อง นี่ก็เวลาพยายามจะแบ่งเวลามาทำนะคะ สาเหตุมันเยอะค่ะเป็ด คนเลี้ยงเป็ดเนี่ยถอดใจไปเยอะนะคะ เนี่ยไปขูดอย่างนี้นะคะขูด แล้วก็จะเห็นถึงพื้นอ่ะ ที่เป็นดินทั่วไปที่ก่อนเราถมนะคะ ค่อยขูดไปเรื่อยค่ะ เห็นไหมพี่น้อง กินเยอะก็ขี้เยอะค่ะ อันนี้ขูดให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวมาดูเป็ด เมื่อวานก็ยังได้ห้าสิบห้าสิบฟองสี่สิบเก้าห้าสิบฟองอยู่นะคะ อากาศเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้องปีนี้นะโอ้โห ก็เหมือนคนที่ไม่แข็งแรงอะค่ะมันก็จะล้มป่วยแล้วเป็ดตัวไหนที่มันไม่แข็งแรงมันก็จะป่วยเร็วอะค่ะ ส่วนมากจะเป็นเป็นเป็ดรุ่นหลังอะที่เอามานะคะ เดี๋ยวมาดูไข่เป็ดวันนี้พอจะได้ถึงห้าสิบฟองไหมนะคะก็ยังมีออเดอร์ขายขาย บางคนก็เอา หลายแผงค่ะ ได้ไข่เป็ดสดๆอันนี้ก็เก็บมาจาก นู่นนะคะ ชอบไปไข่ตรงกอตะไคร้หอมนะคะ ต้องคอยสอดส่องนะคะ ตัวที่ไข่สายๆก็จะไปไข่ตรงนู้นนะคะ ไข่ตรงนั้นเอ่อนกอีกาจะไม่ค่อยเห็นเอ่อก็ดีอย่างแต่เราก็ต้องคอยหมั่นไปเปิดดูนะคะ จะมีตัวที่ชอบไปไข่ประจำประจำเลย บางทีก็จะมีตัวที่ไข่ลงน้ำแล้วเราก็จะไม่เห็นนะคะ เห็นอีกอีกทีก็ตอนไข่มันเน่าลอยขึ้นมานะคะเพราะว่า แรงโน้มถ่วงมันดันไข่เน่าขึ้นมาถ้าไข่ดีๆปกติมันหนักมันก็จะจมไปใช่ไหมคะ น้องเอ้ยขนาดแม่เลี้ยงเซียนๆอย่างนี้แล้วนะ ยังท้อเลย ท้อเลยจนไม่อยากเลี้ยงนะคะบางที คือมันได้เลี้ยงไปแล้วไงพี่น้องมันก็ต้องเลี้ยงไปก่อนอะทำ ที่ล้อมไปเยอะ แต่อีกอย่างเราก็ติดกินไข่เป็ดเราด้วยนะพี่น้องนะ ใครที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะเป็ดไก่ เป็ดที่เลี้ยงไว้ ไข่ลดเยอะไหมคะแม่เรื่องไม่ว่าจะนับเป็ดว่าวันนี้แม่มีเป็ดกี่ตัวยังไม่ได้นับนะคะนี่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะนับ เพราะเดี๋ยวนี้เขาติดไปเล่นข้างนอกพอติดข้างนอกก็เล่นแล้วมาไม่พร้อมกันนะคะ นับนับไม่ค่อยได้เลยตอนนี้นับยากนิดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่แปด สวยอยู่นะคะ สิบสอง สี่ หก แปดยี่สิบเมื่อคืนลมแรงมากเลยค่ะพอดีนะคะที่ปิด ปิดไว้บ้านค่ะแต่ไม่ถึงกับมิดมาก ปิดอ่าลมไม่ให้ลมปะทะ ลมมาตอนดึกๆนะคะ ลมแรงก็หนาวลงเลยหนาวลงปุ๊บปั๊บนี่แหละสาเหตุ คนเป็ดไก่เหมือนกันหมด เจ็บป่วยง่ายค่ะ ถ้าภูมิคุ้มกันตัวเองไม่ดีก็สะเงาะสะแงะนะคะ ศึกษาก่อนนะคะจะเลี้ยงไม่ใช่เอาเงินมาลงทุนเป็ดเยอะแยะไม่ศึกษาว่าโอ้เป็ด จะได้ไข่ได้ไข่มันป่วยง่ายนะคะดูแลไม่ดีเล้าเลหรือว่าอากาศไม่ดีน้ำไม่มีให้เล่นหรือร้อนมาก เขาก็ไม่ออกไข่นะคะบางบางคอมเมนต์เห็นคอมเมนต์น้องมาบอกเป็นขี้ขาวหมด หมดเล้าเลยไม่ไข่เลยไม่ได้ไข่เลย อันนี้ก็มีเป็ดท้องเสียอยู่นะคะแต่เขาก็ยัง ยังได้ไข่อยู่นะคะแต่ก็คือได้ปริมาณที่ หายไปหายไปเกินสิบสิบกว่าฟองค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ อ่าหลักๆแล้วประมาณห้าสิบฟองค่ะ ยี่สิบสี่แล้วนะคะ ทำใจค่ะพี่น้อง หัวอาหารครึ่ง รำครึ่ง ข้าวเปลือกด้วยค่ะแหนแดงนิดหน่อยโตไม่ทันค่ะแหนแดง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่แล้วเนาะตะกี้ก็เป็นอีกหกเป็นสามสิบนะคะ ตัวนี้ก็ขายให้ญาติพี่น้องกินกันไปถูกๆค่ะ ได้กินไข่เป็ดสดๆไปแค่ได้ค่าหัวอาหารคืนก็พอค่ะ อย่าไม่อยากคิดเยอะแล้วค่ะแบบทำใจนะพี่น้องนะทำใจ สามสิบฟอง หัวอาหารก็ไม่เห็นลดลงเลยนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบอยู่แค่นั้นแหละของอาแม่เบทาโกรสูตรสี่ศูนย์ห้านะคะ สามสิบสี่แล้วนะคะ พี่น้องเห็นหรือเปล่าเอ่ย แม่ย้ายมุมกล้องหน่อยแล้วกันเนาะ เออพี่น้องเอ้ย สู้ๆต่อไปทาเคชิ เนี่ยมี มีขนาดอะแม่เล้าแล้วนี่ดีหมด สามสิบสี่ สามสิบสี่สี่สิบ เนี่ย ยังดีพี่น้องนี่ได้ห้าสิบฟองจริงๆเนาะ สามสิบสี่อันนี้อีกหกก็เป็นสี่สิบ ยังดีแม่มีไข่ได้ขายบ้างนะคะได้กินแล้วก็ได้ขายได้ค่าหัวอาหารคืนบ้างนะถ้าบอกอย่างพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาไม่ได้ไข่เลยโอ้แม่สงสารมากเลยนะ ถ้าใช้แต่หัวอาหารพี่น้องเอ้ย ไม่อยากคิด ยังได้อยู่นะคะห้าสิบฟอง ฟองเล็กฟองใหญ่ผสมคละกันไปก็ค่อยไปคัดไซส์ขายนะคะ โอ้ยตอนลดลงนี่ถ้าเป็นพี่สาวเลี้ยงป่านนี้สงสัยได้ยี่สิบฟองแล้วมั้งคะนี่ ไม่ได้มาตรฐานอะแม่ยังว่าลงลงต่ำสุดสี่สิบสองฟอง แต่พี่สาวเลี้ยงตอนนั้นโอ้โหพี่น้องเอ้ย ดิ่งพระสุธา ของเขาคือไม่ได้มามาเรียนรู้แบบแม่ไง แม่มาเรียนรู้ดัดแปลงแก้ไขนะคะเรื่องคอกเรื่อง ความสะอาดการจัดการนะคะพี่น้องนะ เนี่ยมูลมูลเป็ดขี้เป็ดนะคะนี่ที่ขูดนะคะใช้อิโต้เก่าๆนะคะที่มันไม่คมแล้วนะคะ ขูดออกง่ายนะคะเห็นไหมพี่น้องนี่นี่คือปริมาณของ เอ่อขี้เป็ดนะคะนี่จะต้องขูดขึ้นมาอีกนะคะนี่ น่าจะเกือบสองเดือนเพราะว่าแม่ไม่ได้ขูดกวาดแต่ด้านนอกมันเยอะค่ะทำไม่ทัน แต่ถ้าใครเขามีการจัดการที่ดีก็ เลี้ยงแล้วไม่ขาดทุนได้กำไรเลี้ยงแล้วรวยก็เลี้ยงไปเถอะนะคะ เราเลี้ยงไว้กินแล้วก็ไว้ขายด้วย ขายด้วยนะเพื่อให้ได้แรกๆมันได้กำไรพี่น้องเนี่ยช่วงที่มัน ร้อนจัดเลยมันไม่มีกำไรแล้วนะคะ กำไรถ้าไม่คิดมากก็เป็นความสุขแต่ว่ามันจะสุขอะไรนักหนาเนาะพี่น้องเนาะถ้ามันไม่ได้ค่าหัวอาหารมันก็ไม่ได้สุขเท่าไหร่แล้วแหละ มันก็ทุกข์แล้วแหละค่ะ คนเรามันก็ต้องมีหวังบ้างนะคะเลี้ยงเป็ด กำไรวันกำไรเมื่อก่อนว่าได้วันละร้อยยังดีนะคะ นั่นคือได้สองแผงนะคะเป็ดเจ็ดสิบตัวหน่อยๆได้สองแผง แล้วก็คัดได้เบอร์ใหญ่ๆใหญ่ไปถึงแผงละร้อยเก้าสิบก็ขายได้ได้หลายหลายแผงอยู่นะคะ ได้อยู่หลายหลายรอบอยู่แต่ต้องคัด สองสามวันนะคะ ไม่ใช่ว่าหนึ่งวันได้แผงร้อยเก้าสิบนะคะพี่น้อง พี่ก็จะบอกเพื่อนๆเสมอเลยนะคะว่า อาหารเป็ดมันแพงมันกินเยอะนะคะเป็ดมันกินเยอะ พี่น้องดู ถ้าอากาศเย็นสบายตลอดน่ะเป็ดเขาชอบอ่ะ เป็ดเขาชอบนะ วันนี้มีไข่เลอะน้อยเนี่ยพี่น้องยังได้ห้าสิบฟองโชคดีมากขนาดไหนนี่ เท่ากับสองวันช่วงนี้แม่ก็ได้ สามแผงสามแผงหน่อยนะคะแต่บางวันก็มีไข่แตกไข่ร้าวนะคะเป็ดทำแตกเดี๋ยวไปเช็ดข้างนอกนะคะ วันนี้น่าจะไม่ได้เข้าร้านไปเมืองนะคะ แม่ทำหลายอย่างทีมันก็เหนื่อยไม่มีเวลาทำคลิปนะคะ เวลาพักผ่อน สองทุ่มก็คือหัวถึงหมอนก็หลับ ตื่นอีกทีก็ตีสี่ค่ะเวลาจะทำคลิปก็ไม่ไม่ได้ต่อเนื่องเหมือนเมื่อก่อนอีกอย่างหนึ่งแม่ก็ยังไม่ได้รายได้อะไรนะคะเพราะว่า ส่งเอกสารให้เขาไม่ครบแม่ก็เลยช่างมันเถอะ ทำความข้อมูลความรู้ให้พี่น้องที่เลี้ยงเป็ดไข่ด้วยกันดีกว่านะคะอย่าไปโลกสวยดูแต่ตอนเขาเก็บไข่ได้เยอะๆไม่ดู เขาไม่ทำคลิปให้ดูตอนเป็ดป่วยเป็ดไม่ไข่พี่น้องก็อย่าไปเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะลองเลี้ยงดูก่อนแค่ยี่สิบตัวก่อนก็รู้ซึ้งแล้วล่ะค่ะ แต่นี่แม่ ชินแล้วแหละ ไม่ใช่ว่าชินนะคะ มันได้ทำตรงนี้แล้วนะมาก็คือ ตอนที่ทำที่ล้อมก็สองหมื่นกว่าแล้วเนี่ย เฉพาะไม่ให้งูหน้าฝนงูเข้ามางูเหลือมมากินเป็ด พี่น้องก็อย่าลืมเรื่องงูด้วยนะคะถ้าอยู่ตามป่าตามสวนตามอะไรไม่ใช่ไม่มีงูนะคะงูตัวใหญ่เยอะด้วยนะคะหน้าฝน กลิ่นคาวของเป็ดไก่อะงูชอบมากเลย อ่าวุอ่าหมาน่ะเราพ้นแล้วนะคะ อ่ารอบนี้เราจะดูว่าปีปีนี้นะคะหน้าฝน จะยังมีงูเหลือมเข้ามากัดเป็ดเราหรือเปล่านะคะเข้ามาได้อีกไหมนะคะ ถ้าเข้ามาได้คือถ้าเป็ดตายหมดตุยหมด ก็เลิกเลี้ยงไปเลยค่ะถ้าเราเอาเอาชนะงูไม่ได้นะคะ เอาล้อมขนาดนี้ถ้างูยังมุดเข้ามาได้นะตัวใหญ่ๆเราก็ยอมแพ้นะคะ ไม่ต้องเลี้ยงนะคะซื้อกินเอา แล้วช่วงนี้ไข่ไก่ถูกด้วยนะคะบางคนเขาก็จะหันไปซื้อไข่ไก่แบบแผงแปดสิบเก้าสิบบาทกินกันเหมือนกับว่า ประหยัดค่ารายได้ให้แต่ได้แต่บางคนเขาก็คิดว่าเออไม่ได้คิดขนาดนั้นเขาคิดว่าเขาได้กินไข่เป็ดสดๆใหม่ๆ เอ่อพวกเลี้ยงแบบแบบเราไม่ได้ใช้สารเร่งสารกระตุ้นสารอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความอร่อยมันก็จะแตกต่างกันนะพี่น้องดูความใสความใสของเขาด้วยความที่เขาได้เล่นน้ำข้างนอกอารมณ์ดีนะคะเขาเดินกินหญ้าเล็มหญ้าอะไรของเขามีไม่มีเขาก็เดินจิกหาไปทั่วค่ะ แต่ที่สำคัญเราก็ยังเป็นอาหาร เป็ดเป็นหลักนะคะกับรำผสมแล้วก็มีข้าวเปลือกตอนนี้ให้ข้าวเปลือกด้วยนะคะ ให้ข้าวเปลือกถ้ามีข้าวเปลือกถ้าข้าวเปลือกหมดก็ อาแม่ก็ไม่ได้ให้ก็ยังเป็นรำ กับหัวหารนะคะแล้วก็แหนแดง แหนแดงเพาะไงก็โตไม่ทันหรอกค่ะว่าไม่ใช่ว่าแหนแดงมันจะแตกพึบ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 วันหนึ่งได้พี่น้องมันต้องใช้เวลาห้าวันหกวันมันจะแตกเกือบเต็มกะละมังนะคะ ส่วนตักมาก็ หมดค่ะไม่เคยเหลือนะคะไม่พอแต่ว่าจะให้เพาะเกินกว่านั้นก็เกินกำลังที่จะทำนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแม่ไปเช็ดไข่นะคะคุยซะเยอะเลยเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อนะคะ เสียงลมดังนะคะวันนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยพี่น้องขนาดอย่างนี้นะคะเลี้ยงแบบนี้แล้วนะคะมันเป็นโรคของเป็ดที่มันเกิดขึ้นได้ง่าย นะคะ เนี่ยเจ้าตัวรุ่นเก่าเนี่ยอวบอ้วนปุ๊กเลยนะคะ ปีสองปีกว่านะคะเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเช็คให้ดูอีกทีนะคะว่าเป็ดรุ่นเก่าที่แม่เลี้ยงอายุครบ จะสามขวบหรือยังนะคะแต่ยังได้ฟองใหญ่ๆอยู่หลายฟองนะคะหมายถึงนั่นตัวเก่ายังไข่อยู่ค่ะ เราต้องขยันสังเกตด้วยนะคะเลี้ยงเป็ด ต้องให้ทั้งวิตามินนะคะเปปเปอร์วิตนะคะเปปเปอร์วิตนะคะกับ บี สิบสอง คอยหยอดบ้างนะคะในน้ำนะคะให้ให้เป็ดดื่มนะคะ เป็ดป่วย วิตามินขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ วิตามินบำรุงเป็ดนะคะเป็ดไก่กินด้วยกันเหมือนกันนะคะแต่ไก่ไม่ค่อยได้ให้ได้กินหรอกค่ะส่วนมากจะให้เป็ดส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยแม่เป็ดแม่ไม่ถึงเจ็ดสิบตัวแล้วนะคะถ้าดูเข้าๆแล้วนับแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลานับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยังดูแลดีขนาดนี้ยังไม่วาย ขาดทุนอืม นั่น มีงูตัวเล็กละในสระน้ำนะคะ กบเขียดโดนงูตัวเล็กกัดละ งูเขียวแน่นอนนะคะเสียงแบบนี้ เป็ดตาตั้งเลย กาบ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  กาบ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  เช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะสะอาดสวยนะคะใสแจ๋วเลยนะคะ แดงแป๊ดเลยนะคะไข่สดๆเลยค่ะไข่แดงฟองใหญ่ๆนะคะค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มารับชมคลิปช่องเมะสระกราวนะคะช่องคุณแม่บ้านนอกนะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดไลค์หรือว่ากดติดตามนะคะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะไม่ว่าจะชมสั้นชมยาวหรือคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ได้ห้าสิบฟองนะคะพี่น้องยังดีนะคะได้ ห้าสิบฟองนะ ถ้าสี่สิบกว่าก็โอ้ใจแป้วเลยนะคะ ก็ปัญหานี่แหละที่เล่ามาสู่กันรับให้ได้ได้รับรู้กันนะคะอย่า อย่ามองแต่ว่า ตอนแม่ได้ไข่เยอะๆตอนไม่ได้ไข่เยอะก็ถ่ายทำให้ดูแล้วนะคะแล้วก็ วิธีลดต้นทุนก็ทำไม่ได้ค่ะยิ่งหน้าร้อนยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ อืม ส่วนใครที่คิดจะเลี้ยงก็ หรือจะหยุดก็แล้วแต่นะคะพิจารณาก่อนนะคะจะเลี้ยงเพื่อกินก็สิบ สิบห้าตัว สิบ สิบห้าตัวก็กินเก่งเหมือนเดิมนะคะถ้า เหลือแบ่งขายแต่ถ้าท่านใดที่ว่าการเงินพร้อมแล้วไม่เดือดร้อนไม่อะไรก็ ก็เลี้ยงไปนะคะแต่ปัญหาเป็ดน่ะ มันป่วยง่ายค่ะเนี่ยเจ็บขาหลายตัวเลยนะคะ จับให้ยาก็ไม่ได้ถึงจับถึงจับกรอกยาไปไม่นานสักพักใหญ่ๆ เขาก็เรียบร้อยค่ะนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้แม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ลาไปกับไข่เป็ดสวยๆวันนี้ยังได้ห้าสิบฟองนะคะพบกันคลิปหน้านะคะมีเรื่องราวอะไร แปลกๆหรือว่าแต่ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะแม่ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วนะคะได้อัปเดตไปเรื่อยๆไปแล้วก็ ลงบ้างไม่ได้ลงบ้างนะคะพบกันคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะอากาศเปลี่ยนบ่อยมากเลย บ่อยจนไม่รู้จะบ่อยยังไงแล้วจนแม่นี่สับสนชีวิตมากเลย อ่าลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ ใครได้ไม่ได้ไข่ยังไงคอมเมนต์มานะคะช่วงนี้ ยังได้สวยๆอยู่นะคะ